วันนี้มากราบขอพร ผู้เฒ่า อยู่ในบ้าน ให้ผู้เฒ่าให้พร ผู้เฒ่าคือคนนี้ ผู้ที่สนับสนุน ดูแลเลี้ยงดูแฮนสาธุสาธุขอพรหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
อายุวรรณะสุขะพลัง ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องดูแลคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวขอให้เป็นที่พึ่งของครอบครัวตลอดไปด้วยเถิด ขอให้พาครอบครัวให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นกับอันตรายทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้เจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จผลทุกประการเฮงเฮงรวยรวยร่ำร่ำรวยรวยสาธุสาธุสาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อใหญ่เด้อให้พ่อใหญ่อยู่ดีมีแห้งให้ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวตลอดปลอดภัยเด้อเด้อพ่อใหญ่เด้ออันใดที่ล่วงเกินอันไหนที่ทำผิดพลาดโดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้อโหสิกรรมให้แก่ลูกเมียอโหสิกรรมให้แก่บุคคลที่ได้กระทำล่วงเกินและก็ขอให้ประทานพรความสุขความเจริญให้แก่ครอบครัวให้แก่บุตรหลานให้แก่ลูกแก่เมียทุกคนในครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขขอให้มีแต่ความสุขขอให้โชคดีตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสา
อืม two, two.
ธุโอเคพ่อใหญ่ก็ให้พรแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ดูแล Take care
ขอบคุณครับ
for me สาธุรักนะ
Take care of you.
Yeah,
Uh,
thank you, thank you very much.
that's no problem because I love you so much.
Thank you.